พระราชบัญญัติว่าด้วยการวินิจฉัยชี้ขาดอำนาจหน้าที่ระหว่างศาล พ.ศ. สองห้าสี่สอง มาตราสิบ ในกรณีที่มีการฟ้องคดีต่อศาลใดถ้าคู่ความฝ่ายที่ถูกฟ้องเห็นว่าคดีดังกล่าว อยู่ในเขตอำนาจของอีกศาลหนึ่ง ให้ยื่นคำร้อง ต่อศาลที่รับฟ้อง ก่อนวันสืบพยาน สำหรับศาลยุติธรรมศาลทหารหรือ ก่อนวันนั่งพิจารณาคดีครั้งแรกสำหรับศาลปกครองหรือศาลอื่น ในการนี้ศาลที่รับฟ้อง ในการนี้ให้ศาลที่รับฟ้องรอการพิจารณาคดีไว้ชั่วคราวและให้จัดทำความเห็น ส่งไปให้ศาลที่คู่คู่ความร้องว่าคดีนั้นอยู่ในเขตอำนาจโดยเร็วในกรณีเช่นนี้ ให้ศาลที่เกี่ยวข้องดำเนินการดังต่อไปนี้วงเล็บหนึ่ง ถ้าศาลที่ส่ง มีความเห็นว่าคดีนั้นอยู่ในเขตอำนาจของตนและศาลที่รับความเห็นมีความเห็นพ้อง กับศาลดังกล่าวให้แจ้งความไปยัง ศาลที่ส่งความเห็นเพื่อมีคำสั่ง ให้ดำเนินกระบวนพิจารณาคดีในศาลเดิมนั้นต่อไป วงเล็บสองถ้าศาลที่ส่งความเห็นมีความเห็นว่าคดีนั้นอยู่ในเขตอำนาจของอีกศาลหนึ่งที่คู่ความอ้าง และศาลที่ความ และศาลที่รับมีความเห็นพ้องกับศาลดังกล่าวให้แจ้งความเห็นไปยังศาลที่ส่งความเห็นเพื่อมีคำสั่งให้โอนคดีไปยังศาลนั้นหรือสั่งให้จำหน่ายคดีเพื่อให้คู่ความไปฟ้องศาลที่มีเขตอำนาจ ทั้งนี้ตามศาลที่เห็นสมควรคำนึงถึงประโยชน์แห่งความยุติธรรม นี้โยงไปมาตราสิบสาม วงเล็บสามถ้าศาลที่ ส่งความเห็นและศาลที่รับความเห็นมีความเห็นแตกต่างกันในเรื่องเขตอำนาจศาลในคดีนั้นให้ศาลส่ง ให้ศาลที่ส่งความเห็นส่งเรื่องไปให้คณะกรรมการพิจารณาวินิจฉัยชี้ขาดให้เสร็จภายในสามสิบวันนับแต่วันที่ได้รับเรื่องแต่ถ้ามีเหตุจำเป็นให้คณะกรรมการ ลงมติขยายเวลาออกไปได้ไม่เกินสามสิบวัน โดยให้บันทึกเหตุแห่งความจำเป็นนั้นไว้ คำสั่งของวรรคหนึ่งวรรคสองวงเล็บหนึ่งวงเล็บสอง คำสั่งของศาลตามวรรคหนึ่งวงเล็บหนึ่งวงเล็บสองคำวินิจฉัยชี้ขาดของคณะกรรมการ อำนาจศาลวรรคหนึ่ง ในวงเล็บสามให้เป็นที่สุดและมิให้ศาลที่อยู่ในลำดับสูงขึ้นไปของศาลตามวรรคหนึ่งยกเรื่องเขตอำนาจศาลขึ้นพิจารณาอีก วรรคสามความในมาตรานี้ให้ใช้บังคับกรณีที่ศาลเห็นเอง ก่อนมีคำพิพากษา ก่อนมีคำพิพากษาด้วยโดยอนุโลม ก็มาดูในมาตราสิบเอ็ดต่อในกรณีที่คณะกรรมการได้วินิจฉัยชี้ขาดว่าคดีอยู่ในอำนาจของศาลที่รับฟ้อง ให้ศาลดำเนินกระบวนพิจารณาต่อไปแต่ถ้าวินิจฉัยชี้ขาดว่าคดีอยู่ในอำนาจของอีกศาลหนึ่งให้ศาลที่รับฟ้องสั่งโอนคดี หรือสั่งจำหน่ายคดีเพื่อให้คู่ความไปฟ้องศาลที่มีเขตอำนาจ ทั้งนี้ตามความเห็น ตามตามเห็นสมควรโดยคำนึงถึงประโยชน์แห่งความยุติธรรม มาตราสิบสามในการโอนคดีตามคำสั่งศาลตามพระราชบัญญัตินี้ให้ถือว่าบรรดากระบวนพิจารณาที่ได้ดำเนินไปแล้ว ในศาลที่มีคำสั่งโอนคดีเป็นกระบวนพิจารณาของศาลที่รับโอนด้วยเว้นแต่ศาลที่รับโอนจะมีคำสั่งเป็นอย่างอื่นเพื่อประโยชน์แห่งความยุติธรรม วรรคสองของมาตราสิบสามเนี่ยเมื่อมีเหตุฟ้องคดีใด เมื่อมีเหตุฟ้องคดีใดใหม่ ต่อศาลที่มีเขตอำนาจอันเนื่องมาจากการดำเนินกระบวนพิจารณา ตามพรบนี้ก็คือมาตราเมื่อกี้เลยถ้าอายุความหรือกำหนดเวลาในการ ฟ้องคดีครบกำหนดไปแล้วหรือในระหว่างพิจารณาของศาลหรือคณะกรรมการแล้วแต่กรณี หรือจะครบกำหนดก่อนหกสิบวันนับแต่วันที่มีคำสั่งของศาลหรือคณะกรรมการแล้วแต่กรณีให้ขยายอายุความหรือกำหนดเวลาฟ้องออกไปจนถึงหกสิบวันนับแต่วันที่มีคำสั่งของศาลหรือคณะกรรมการแล้วแต่กรณี